ผู้จัดการส่วนตัวโพสต์ภาพคู่เอส กันตพงศ์ขอให้มีปาฏิหาริย์ที่ดี เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่สร้างความตกใจเป็นอย่างมากจากกรณีที่เอส กันตพงศ์นักแสดงและพิธีกรข่าววูบหมดสติกลางงานอีเวนต์เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 66 ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งหนุ่มเอสนั้นก็อยู่ในความดูแลของแพทย์ แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้ แพทย์ขอดูอาการวันต่อวัน ล่าสุดเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาผู้จัดการส่วนตัวของเอส กันตพงศ์นั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพตัวเองคู่กับหนุ่มเอสที่เคยทำบุญด้วยกันพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ขอกราบพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ โปรดอภิบาลรักษาน้องเอสต่อไปให้หายในเร็ววัน ด้วยเดชแห่งความดีของนายเอส กันตพงศ์ บำรุงรักษ์ขอให้น้องเอสแข็งแรงขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มีแต่ปาฏิหาริย์ที่ดีแบบนี้ต่อไป ขอให้สมปรารถนาตามความตั้งใจทุกประการรักน้องนะ เอสต้องสู้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ส่งกำลังใจ ส่งพลังให้น้องเขาหายไวๆ รวมส่งเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ